ครับจังหวะขึ้นเกมของอ่างทอง พชรกรนิลพลอยเพชรครับ ถึงกลับมาที่มาโก้ ก็ออกสตาร์ทเป็น ตัวจริงเลยนะครับทางด้านของพชรกรนิลพลอยเพชร อดีตมิดฟิลด์ของพลังการนะครับ ตอนนั้นนี่เจ้าตัวเล่นกับ ทางฝั่งพลังการในชื่อของดากอนปทุมวันกาญจนบุรีในไทยลีก 2 ครับ บอลยาวเปิดให้กับเซริโอพักได้แล้วจะเล่นให้กับสาภาพตรงนี้บอลทะลักไปมาสุดท้ายมาเข้าทางผู้เล่นอ่างทองแล้วโดนตัดฟาวล์ทันทีแหละครับ เป็นขาคู่นับคันครับปูไปหวดใส่ทางด้านพัชรกรตรงนี้ผู้ตัดสินก็ต้องเข้ามาเตือนก่อนเลยครับ พลิกเล่นค่อนข้างยากเลยนะครับพัชรกรนิลพลอยเพชรครับ มิดฟิลด์ของอ่างทองในเกมนี้ ก็เป็นการ เจอกันของแผงมิดฟิลด์ดาวรุ่งด้วยนะครับ ทั้งสองทีมเลยครับ นะครับช็อตนี้เปิดไปจะให้กับเซริโอเจอสกรีนไว้ก่อนครับคาริโดเคลียร์มาก็อ่างทองพยายามจะขึ้นเกมแล้วโอ้โหตรงนี้รัฐกร น่าจะไม่น่ารอดแล้วครับโอ้โห ตัดฟาวล์เกลิกพลอาบรำช็อตนี้ก็รับใบเหลืองไปแล้วครับ โอ้เนี่ยครับ เจอแตะหนีไปแล้วก็มาช้า